เดี๋ยวมาบันทึกเรื่องราวกันต่อเลยนะคะ ในหัวข้อเรื่องว่ามีโน้ต4ทำอะไร ดี นะคะ ก็เดี๋ยวขอทำให้มันเป็นหน้าจอเพิ่มมาอีกอันนึงเนาะทำด้วยการกดอันนี้ก็ได้ค่ะ ปุ่ม back ย้อน กดค้างไว้ก็จะมีแอปต่างๆที่สามารถเปิดได้มานะคะ ก็ พึ่งอากูแล้วกันนะคะ เปิดอินเทอร์เน็ตด้านล่างนี้เลย แล้วก็ทำการ search รูป Samsung Galaxy Note 4 ขึ้นมา นี่สมมติชอบรูปนี้นะคะ เพียงแค่กดตรงกลางนี้แล้วเลือก Move Content ค่ะ แล้วก็ดึงรูปนี้มาใส่ สวยไหมเนี่ย หยวนๆนะคะ สมมุติใช้เป็นรูปนี้ไปก่อนค่ะ ก็ทำการเลื่อนได้ค่ะ ด้านล่างนี่ใหญ่โตมโหฬารเลื่อนลงนิดนึงเกะกะนะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยด้านล่างไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ปิดเลยก็กดปิดเลย นะคะ เพื่อให้มีด้านบนนี้ขึ้นมา หลังจากที่เรามีหัวข้อและรูปอันสวยงามแล้วนะคะ เราก็มาทำ เรามีโน้ต4ทำอะไรดี เรามาใส่สเปคมันหน่อยนะคะ แต่จะให้พิมพ์ก็อาจจะไม่ใช่คนที่ใช้โน้ต4เพราะฉะนั้นเรามาใช้ฟังก์ชันของมันนะคะ กับฟังก์ชันที่นี้ค่ะ ที่ชื่อว่า Photo Note ทำการกดนะคะ แล้วก็เลือกเอา อุปกรณ์มาว่าเราอยากถ่าย อยากแปลงนะคะ ตัวหนังสืออะไรก็ทำการถ่ายได้เลยค่ะ สมมติอุ้มจะแปลงอันนี้นะคะ ก็ทำการถ่ายทั้งก้อนนี้มาเลย ปึ๊บเล็งเสร็จนะคะ ก็ถ่ายค่ะ ถ่ายเสร็จก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันทำการแปลงไม่ สมมติอุ้มอยากจะได้แค่ part นี้นะคะ ก็ทำการกดคำว่า convert to edit ค่ะ ตรงนี้ ปึ๊บ convert to edit ปุ๊บ ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะแยกกันได้หมดเลยนะคะ สมมติอุ้มอยากได้แค่CPU ดีกว่านะ CPU กับ display camera ด้วยก็ได้ ก็ทำการดึงแค่ 3 อันนี้มานะคะ แล้วก็สมมติอุ้มจะคัดมาไว้ที่หน้านี้ ก็ทำการกด paste ได้เลยค่ะ นี่สเปคบางส่วนของมันก็โผล่มาแล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลยทีเดียว นี่มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ น้องๆหรือว่า <laughs> พี่ๆนะคะ ที่ชอบอ่านหนังสือแล้วอยากจะได้โค้ดอยากได้คำคมมาใส่ใน ภาพหรือว่าในโน้ตของตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยรูปนี้มันไม่สวยเลยอะ เรามาทำอันนี้กันดีกว่านะคะ โหมดต่อไปค่ะ นี่เพียงเรากดตรงปุ่มตรงที่ S Pen นะคะ ครั้งหนึ่ง เราก็เจอคำว่า Smart Select เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหารูปรีวิวโน้ต4สวยๆ จากเมืองนอกกันดีกว่านะคะ มุม search เลยโน้ต4รีวิวสมมติว่าเราเจอรูปที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการแตะเบาๆที่ปุ่มตรง S Pen นี่นะคะ แตะทีหนึ่งนี่แตะอย่างนี้ แล้วก็ทำการ Smart Select ค่ะ เราก็ select รูปที่เราอยากได้นะคะ สมมติชอบรูปนี้ก็ select ปุ๊บ มันก็จะมาเก็บเอาไว้นะคะ เป็นรูปที่หนึ่ง อันนี้ดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็ Smart Select ได้เลย เก็บไว้นะคะ อันที่3เป็น อันนี้ละกันอะไรดี กล้องหลังนะคะ กด Select เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น รูปที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่า เฮ้ย Note 4เนี่ย ซื้อมาโหลดอะไรดีนะคะ สิ่งแรกเลยที่อุ้มชอบมากคือนี่ค่ะ แอปพลิเคชัน Galaxy Gift นะคะ พี่ๆหลายๆคนก็เข้าไปดูโปรดีๆต่างๆนะคะ ใน Galaxy Gift แล้วก็หาของฟรีทานค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมาก กด Smart Select ค่ะ อันนี้ตัว G หายนะคะ ขออีกที กด Smart Select นะคะ ปึ๊บ ได้ละ1แอป อีกสักแอปหนึ่งไลน์นี่ต้องมีทุกคนนะคะ นี่ แล้วก็ต้องมีอันนี้อีก เพราะว่าไม่มีไม่ได้เลย เดี๋ยวจะอัพเพจไม่ได้นะคะ กดเลือกปุ๊บ พอแล้วล่ะ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่ามีรูปอะไรที่เราเลือกไว้บ้างนะคะ พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจับมันใส่ Scrapbook ได้เลย เพียงกดตรงนี้นะคะ ก็มันก็จะถูกเซฟมาอยู่ใน My Scrapbook นะคะ พอเซฟเสร็จปุ๊บเนี่ย อุ้มก็แค่ทำการเปิด S Note นะคะ แล้วก็เลือก กดอันนี้ค้างไว้นะคะ เพื่อให้มีแอปพลิเคชันขึ้นมา เราก็เลือก Scrapbook ไว้ตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วเราทำยังไงคะ เราก็สมมุติว่าอุ้มจะใส่ในหน้าถัดไปก็กดตรงนี้ แล้วอุ้มก็แบบที่อุ้มเคยบอกไปเมื่อกี้นะคะ เข้ามา แล้วก็เลือก move up move move ไอ้นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนมาได้เลย เลื่อนรูปที่1ปุ๊บ เอารูปนี้มาใส่ด้วยดีกว่า ก็กดนะคะ กดเลือก move content เอามาใส่ด้วย ก็ นี่นะคะ ปึ๊บ รูปที่2นะคะ แล้วก็เอารูปที่3มาใส่ด้วย นี่ โอเค ใส่รูปแล้วดูดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหน้าถัดไปนิดนึงค่ะ เป็นในเรื่องของแอปพลิเคชัน แอปโปรดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ เรื่องนี้มาใส่ได้ แล้วก็ยังมีอันนี้อีกก็ move content นะคะ ใส่ปุ๊บ ทุกอย่างใส่ครบเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดด้านล่างนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ มา ในนี้นะคะ เราจะแต่งเสริมเติมแต่งอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ทันที นี่นะคะ จะใส่เฟรมให้มันนิดนึงเพื่อความสวยงาม สวยงามหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้S Note นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เพียงง่ายๆแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถมี S Note ในเรื่องของมีโน้ต4ทำอะไรดี มาให้หลายๆคนได้เห็นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการดึงภาพมาใช้ Photo Note จะใช้เป็น Select Content นะคะ หรือว่าจะเป็นการ เลือก Smart Object ต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงเท่านี้เอง